ฮือฮาทั่วโลกแบรนด์เครื่องประดับ Tiffany & Co เปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ ไม่คิดว่าจะเป็นเธอคนนี้ เป็นอีกหนึ่งการก้าวกระโดดที่ตอกย้ำบทบาทและอิทธิพลของ BLACKPINK ในอุตสาหกรรม luxury หลังโรเซ่ได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ล่าสุด ของแบรนด์เครื่องประดับระดับ iconic อย่าง Tiffany & Co โดยจะประเดิมด้วยการปรากฏตัวในแคมเปญคอลเลกชัน Tiffany City Hardware 2021 ที่จะปล่อยในวันศุกร์ที่ 23 เมษายน 64 ฉันหลงใหลในเครื่องประดับของ Tiffany & Co มาโดยตลอด การได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความงดงามอันล้ำลึกของแบรนด์อันทรงคุณค่านี้ เป็นสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาเป็นเวลานาน จึงเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากสำหรับฉัน โรเซ่กล่าว ฉันรู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ และฉันแทบอดใจไม่ไหวแล้วที่จะแบ่งปันความรู้สึกพิเศษนี้ให้กับแฟนๆทุกคนสำหรับแบรนด์ Tiffany & Co ที่ก่อตั้งเมื่อปี 1837 โดยชาร์ล ลูอิส ทิฟฟานีและจอห์น บียัง และตอนนี้อยู่ภายใต้บริษัท LVMH หลังได้เข้าซื้อกิจการช่วงต้นปีที่ผ่านมา ก็ได้เลือกแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับแม่เหล็กมาเสมอ ที่สะท้อนความเป็นผู้หญิงในหลากหลายรูปแบบ ทั้งเลดี้กากา แอลเฟนนิง ลูพิต้านยองโก จาเนลโมเน เซนวิเซนต์ และแคนดันเจเนอร์ เป็นต้น ส่วนสำหรับทวีปเอเชียเมื่อปี 2020 ทางแบรนด์ก็ได้บุกตลาดประเทศจีน โดยได้เลือกให้นักร้องและนักแสดงหนุ่มแจ็คสันยี มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เช่นกัน แต่การที่โรเซ่ถูกเลือกให้มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Tiffany & Co ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเซอร์ไพรส์ เพราะเธอได้สวมใส่เครื่องประดับของแบรนด์ขึ้นปกนิตยสาร W Magazine ของเกาหลีเมื่อเดือนตุลาคม 2020 และล่าสุดก็ได้ใส่ขึ้นปกนิตยสารวงกูออสเตรเลียเล่มเมษายนเช่นกันสำหรับคอลเลกชัน Tiffany City Hardware เปิดตัวในปี 2017 โดยได้หยิบยกสร้อยข้อมือจาก The Tiffany ในปี 1971 มาปรับเปลี่ยน โดยได้แรงบันดาลใจจากความล้ำสมัย ผสานกลิ่นอายของความเป็นนิวยอร์ก ความโดดเด่นของคอลเลกชันนี้ บ่งบอกถึงพลังความแข็งแกร่ง และเทคนิคการออกแบบโดยเน้นรูปลักษณ์ที่เชื่อมโยงเกี่ยวพันที่ยังคงไว้ซึ่งสัดส่วนของความสมดุลอย่างไร้ที่ติ